ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่น ๆ ให้เติมอีกเช่น fifa mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่น ๆ อีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
Have Fun เพจรับ refund เงินจากการเติมเกมผ่าน mobile นะครับผมได้เงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยหายห่วงด้วยประสบการณ์มากกว่า ห้า ปีครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin Summer War Chronicle Demian Saga และเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม ใครที่เสียดายเงินที่เติมเกมไปแล้วเนี่ยและอยากได้คืนนะครับผมติดต่อเลยครับ Have Fun ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คที่เขาว่าเรทดีกันนะครับผมนะหนึ่ง of สาม เก้าสิบ EFIGS tots นะครับผมแพ็คนี้เขาว่าเรทดีนะ วารานเอ่อซอนฮึงมินเอ่อโรดิโกออกกันเพียบนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามีผู้ร่วมชะตาด้วยกันห้าคนนะครับผมเป็นหนุ่มน้อยกอยใจยามบ่ายนะครับผมนะพร้อมแตกกันทุกคนครับผมแพ็คที่เขาว่าเรทดีนะครับผมมา อีกแล้วนะ เล่นสูตรหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเอาตำแหน่งแล้วกันลุ้นเสียวๆ เอาตำแหน่งแล้วกันครับมา ไอ ดี แรกของคุณวรสครับ ขอให้โชคดีครับคุณวรสขอให้โชคดี จัดไป ซี เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู บี อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู มีใครบ้างวะ มีซาร่าซาก้าแล้วก็โรดิโก้แล้วปะ มันก็ต้องโรดิโก้ปะ เฮ้ยเรดดีเรดดี เขาบ่นอยากได้โรดิโก้อยู่ครับไอ้เรดดีโอเค โอเคไอ้เรดดีเรดดีไอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไอ้ ตำแหน่งเหมือนเดิมแล้วกันผมว่าตำแหน่งแม่งมันสุดแล้วไอ้เหี้ยหรือทีมชาติดีอ่ะสลับทีมชาติบ้างแล้วกันครับ ทีมชาติครับเดอร์กี้ ตำแหน่งเดียวทีมชาตินั่นแหละจะไป เดอร์กี้ come on เอ้ยมีอเล็กซิสซานเชสอังกฤษซ้ำครับแต่คงไม่ใช่แรดฟอร์ดแล้วก็ เด เค อาร์ แล้วก็ซานเชสเรดดีเรดดีโอเค โอเคโอเค เรดดีครับเรดดีโอเคตัวเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้เฮียซันเชส ตัวละ M นะครับผมโอเคโอเคเรดดีครับเรดดี โอเค ไปโชคดีแล้วกันนะครับเปาเอา สลับสลับ ไปตำแหน่งมั่ง ขอให้โชคดีครับเปาเอาจัดไปแพ็คเรทดี อาร์ ดับเบิลยู อีกแล้วว่ะ อาร์ ดับเบิลยู บี จี เค ดี เค อาร์ ลีดเจม แล้วก็โรดิโก้ปะ เอ้ยแม่ง rate ดีจริง เฮ้ยมันออกง่ายจริงไอ้เหี้ย โรดิโกครับ เฮ้ยมัน rate ดีจริง ไอ้เหี้ยสามซองไม่มีใครแตกเลยนี่มันแปลกแปลกแปลกสุดๆครับเฮ้ยขอบคุณครับเปาเอาขอบคุณครับผมขอบคุณครับ มาตัวแบกเลยนะอีเวนต์นี้อย่าแตกนะมึงครับ สลับไปทีมชาติบ้างครับ ขอให้โชคดีครับปักโอ๊ต จัดไป บราซิลโอ้โหอันนี้ผมว่าโรดิโก้ลีเจมแล้วก็ซานเชสครับ เอาใครครับตัวแบกตัวแบกช่วยช่วยแจกวินผมช่วยแจกวินคนคนในตี้เพียบเลยครับคนนี้เอาเลือกได้เลยครับอยากได้ใครครับ อยากได้ใครครับ ซานเชสมันถูกกว่าเยอะไง โรดิโก้มันแพงกว่าครับแล้วมันช่วยลิงก์ได้ด้วยมัน skill ห้าด้วยโอเคขอบคุณจ้า คิดได้นะ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะผมพูดตรงๆครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ มันไม่มีใครแตกเลยอ่ะห้าคนรอดคือได้ตัวดีกันหมดเลยสี่คนเหลือของกูเนี่ย มาก็จิล่า มา ทีมชาติแล้วกันขอให้โชคดีครับก็จิล่าอย่าแตกนะมึงเราต้องพากันไปให้ครบขบวนจัดไป เอ้ยยังมีซานเชสกับเบนนัสแซครับ เป็นซานเชสกับเบนนัสแซก็ต้องซานเชสปะ หรืออยากได้เบนนัสแซครับซานเชสผมเพราะซานเชสมันแพงกว่าพอสมควรเลยไง เอาใครครับ เอาใคร ซานเชสนะโอเคซานเชสมันแพงกว่าพอสมควรเลยครับโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับไอ้นี้ของผมครับ รู้เรื่องผมบอกเลยเราไม่มีติ๋มอยู่แล้วครับจะไปแลกฝดดงฝดเดอร์อะไรปล่อยให้คนติ๋มเขาแลกกันครับ คนติ๋มเขาแลกกันไอ้เหี้ย ตำแหน่ง จัดไปของผมเองจัดไปดีๆไอ้เหี้ย ดีๆ โอ้โหแล้วซ้ำไปสอง เอส ที ซ้ำแม่งใครวะ ซานเชสผมก็ไม่มีนะ แฮร์รี่เคนปะ โรดิโก้แฮร์รี่เคนลีเจม เกูไม่น่าเลยว่ะ ไอ้เหี้ย ได้โรดีโก้ครับ ไอ้เหี้ย ได้โรดีโก้ไอ้เหี้ยผมเซ็งว่ะ เหี้ยเอ้ย คือทำไมผมถึงเซ็งรู้ป่ะได้โรดิโก้ทำไมผมถึงเซ็งรู้ป่ะเพราะโรดิโก้มันเล่นได้แค่ อาร์ เอ็ม กับ อาร์ ดับเบิลยู ครับไอ้เหี้ย โรดิโก้ผมมันเล่นได้แค่ อาร์ เอ็ม กับ อาร์ ดับเบิลยู ครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วเมสซี่กูก็เล่นได้แค่ อาร์ เอ็ม กับ อาร์ ดับเบิลยู ไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยสรุปหก หกซองไม่มีแตกเลยถึงแม้ว่าตัวมันจะซ้ำๆกันนะแต่มันเป็นตัวมีราคาหมดเลยครับหกซองไม่มีใครแตกเลยไอ้เหี้ย ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า